พาร์ทเนอร์ที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าตัวแทนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะเริ่มต้นจากบิลเล็กๆทั้งนั้นเริ่มต้นจากทุนน้อยๆทั้งนั้นจู่ๆจะมาเปิดบิลแรกก็เปิดกันเป็นล้านเปิดกันเป็น10ล้านมันไม่มีอยู่แล้วนะ การขายออนไลน์เนี่ยเริ่มต้นจากทุนน้อยจะสำเร็จได้ไหม คือผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยมักจะมีความคิดเนาะหรือว่าเราเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จ เช่น เราเห็นตัวแทนที่เขาขายได้เยอะๆแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จหรือเห็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของแบรนด์ที่เขาประสบความสำเร็จ ก็มักจะมีความคิดว่าการที่เขาสำเร็จหรือการที่เขาทำได้ มันมาจากการที่เขามีเงินเยอะแล้วก็มีทุนหนา คนที่เขามีทุนน้อยจะสำเร็จได้ไหม ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าในโรสโกฮะพาร์ทเนอร์ที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าตัวแทนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะเริ่มต้นจากบิลเล็กๆทั้งนั้น เริ่มต้นจากทุนน้อยๆทั้งนั้น เพราะมันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่ได้เคยขายออนไลน์ ไม่ได้เคยขายของโรสโกมาก่อน ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวจู่ๆจะมาเปิดบิลแรกก็เปิดกันเป็นล้านเปิดกันเป็น10ล้านมันไม่มีอยู่แล้วนะ <laughs> คือมันเป็นเรื่องปกติว่าทุกคนเวลาก้าวเข้ามาในการขายออนไลน์ก็มักจะอ่ะขอลองเปิดขายก่อนสัก10ชิ้น ลองเปิดขายก่อนสัก100ชิ้น มันก็จะมีแค่นี้ แต่หลังจากนั้นต่างหากครับที่เราจะทำยังไงในการที่เราจะต่อยอดจากการเปิดบิลเล็ก แล้วต่อยอดให้มันโตขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้น แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ที่บุคคลนั้นด้วยว่าเรามีคุณสมบัติครบไหมที่จะทำสิ่งนั้นได้ แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาผมสัมภาษณ์หรือผมได้คุยกับคนเขาประสบความสำเร็จ มันก็จะมีคุณสมบัติหลาย ๆ ข้อที่มันเหมือนกัน แล้วผมก็ define มาได้ 3 ข้อ ข้อแรกคือวันนี้การที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำแค่ไหนคำว่ามุ่งมั่นหมายถึงอะไร มุ่งมั่นหมายถึงแบบเราเจอปัญหา เราเจออุปสรรค เราเจอเรื่องท้าทาย เราเลิกง่ายไหมเราท้อง่ายไหมเราเลิกทำได้ง่ายไหมถ้าเราท้อง่ายเลิกง่ายนอยง่าย แล้วก็ไม่เอาต่อละไม่ทำต่อละไม่ลุยต่อละไม่สู้ต่อละมันจะสำเร็จได้ยังไงจริงไหมครับข้อที่ 2 คือเรารู้จักพัฒนาตัวเองแค่ไหน เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่าเราจะก้าวไปในอุตสาหกรรมไหนอาชีพไหนหรือทำอะไร ทุกอาชีพมันมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ เราไม่ได้เกิดมารู้ทุกเรื่องตั้งแต่เกิดถูกไหมครับ มันมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ การไปเป็นพยาบาล คุณก็ต้องฝึกในการแทงเข็ม หรือเจาะสายน้ำเกลือ การไปอยู่ในตลาดหุ้น คุณก็ต้องฝึกอ่านกราฟ ต้องฝึกในการที่จะวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์ธุรกิจ และแม้กระทั่งการมาขายโรสโกขายสินค้าโรสโกขายออนไลน์ ก็ต้องฝึกในการขาย ฝึกทำคอนเทนต์ ฝึกปิดการขาย มันก็คือการต้องพัฒนาตัวเอง แล้วถามว่าถ้าเราต้องทำคอนเทนต์ถ้าเราต้องขายของ สิ่งเหล่านี้มันเป็น skill ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่แรกหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ มันก็ต้องฝึกต้องพัฒนาตัวเองถูกไหมครับ และข้อสุดท้ายคือเรารู้จักที่จะต่อยอดแล้วก็บริหารรายได้เราหรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่มาตกม้าตายข้อสุดท้าย เพราะอะไร มีเยอะเลยนะฮะพาร์ทเนอร์โรสโกขายได้ ขายดีด้วย ได้กำไรเยอะด้วย แต่ไม่บริหารเงิน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินที่ได้มานะครับอาจจะมดขายได้อ่ะสินค้า 790 บาท ขายได้ 790 บาท ก็เอา 790 บาท ไปใช้หมดเลย ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเราก็ไม่มีเงินทุนมาเปิดบิลครั้งต่อไปหรือมาขายสินค้าครั้งต่อไปแล้ว แต่ถ้าเรารู้จักที่จะต่อยอดมัน ยกตัวอย่างเช่นเนาะเราอาจจะเปิดบิลที่ 10 ชิ้นพอเราขายได้ เราก็เอากำไรนั้นนะครับ รู้จักมาต่อยอดให้เราเปิดบิลได้ใหญ่ขึ้น ให้เราเปิดบิลได้มากขึ้นเพื่อให้ได้ต้นทุนถูกลงนะครับหรือเอาง่ายๆลักษณะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะเปิดร้านเล็กๆ เคยเห็นไหมร้านก๋วยเตี๋ยวเล็ก ๆ เลย พอเปิดปุ๊บเราขายได้พอเราขายได้ปุ๊บเราเกิดกำไร พอเราเกิดกำไรเรารู้จักเอากำไรนั้นมาต่อยอดในการพัฒนาร้านของเราให้มันใหญ่ขึ้น ค่อยๆใหญ่ขึ้นค่อยๆใหญ่ขึ้น นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่คนที่เขาประสบความสำเร็จทุกคนเขารู้จักในการที่จะต่อยอดและก็บริหารเงิน แต่ถ้าวันนี้เราเปิดร้านเล็กๆ แล้วเราขายได้กำไรต่างๆเราก็เอาไปใช้หมด โดยไม่เอามันมาพัฒนาและต่อยอดเลย ร้านของเราก็จะเล็กอยู่วันยังค่ำเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าวันนี้นะครับการที่คนที่เขาประสบความสำเร็จร้านเขาใหญ่ หรือเขาเป็น partner ระดับสูง partner ที่เปิดบิลได้เยอะ หรือการที่เป็น partner ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้มาจากการที่เขาเปิดบิลหรือมีเงินทุนเยอะๆแต่แรก แต่มันมาจากการที่เขามีคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ 1 คือมีใจมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำ 2 คือรู้จักพัฒนาตัวเองกับสิ่งที่เราอาจจะยังไม่เก่ง และ 3 คือรู้จักต่อยอดแล้วก็บริหารรายได้ที่เราได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือฟังก์ชัน มันคือคุณสมบัติที่ถ้าวันนี้เรามีสิ่งเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยอยากทำคอร์สคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สที่เป็นคุณค่าและประโยชน์กับผู้คนที่อยากจะมาขายออนไลน์ หรืออยากที่จะมาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ ที่จะสามารถที่จะเรียนรู้ฟรี โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็คือคอร์สเรียนก่อนค่อยขาย เป็นคอร์สที่เราจะเอาประสบการณ์ 7 ปีของเรามาถ่ายทอดว่าทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าขายออนไลน์ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จต้องอาศัยคุณสมบัติอะไรบ้าง ทักษะอะไรบ้าง ต้องเก่งขึ้นเรื่องอะไรบ้าง พัฒนาเรื่องอะไรบ้าง มันก็เป็นเลยเป็นเหตุผลที่เราเปิดคอร์สเรียนก่อนค่อยขายนี้ขึ้นมาครับ